สวัสดีครับ สมาชิกของทรรศนะฟุตบอล VIP นะครับและ รายแอด @spinoza นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันเสาร์ที่ 16 มกราคมนะครับเมื่อวานนี้ทรรศนะในคลิป 2 คู่รับทรัพย์กันไปทั้ง 2 คู่นะครับวันนี้ฟุตบอลลงสนามเป็นเยอะมากนะครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 3 คู่นะครับโดยมีฟุตบอลบุนเดสลีกาเป็นพระเอกหลักนะครับ 2 คู่นะครับเริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่การเจอกันระหว่างทางฮอฟเฟนไฮม์นะครับเปิดบ้านพบกับบีเรเฟลนะครับตอนนี้ทำไปทำมานะครับฮอฟเฟนไฮม์ผลงานตกลงอย่างน่าใจหายนะครับเกมรับค่อนข้างเปราะมากครับนักเตะเล่นกันแบบกดดันตัวเองครับแต่วันนี้ครับอย่างน้อยได้กลับมาเล่นในบ้านครับสภาพทีมเกมรุกครับถือว่าจัดเต็มมากขึ้นครับแกนหลักอย่างทางอิราสเบบูโฟเรียนกินลิตอังเดคามาลิตและมูนัสดับบูนะครับต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับทางบิเลเฟลครับซึ่งถือว่าเป็นบอลที่ทรงค่อนข้างโอเคครับแต่ปัญหาหลักของบิเลเฟลคือเกมนอกหลังนะครับและศักยภาพนักเตะครับที่ค่อนข้างเป็นรองพอสมควรครับผมมองว่าบิเลเฟลเป็นทีมที่เล่นนอกรังเนี่ยมักแผ่วไปนะครับมาเยือนฮอฟเฟนไฮม์ซึ่งเกมรุกเนี่ยยังหวังผลได้ครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่ฮอฟเฟนไฮม์ครับเป็นต่อ 0.5 คุณครับซื้อใจบอลเกมรุกดูครับสุดท้ายเชื่อว่าฮอฟเฟนไฮม์มีโอกาสคืนความมั่นใจด้วยการเก็บ3แต้มได้เชียร์ฮอฟเฟนไฮม์นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างโคโลญนะครับเปิดบ้านพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับโคโลญผลงานแย่กันนะครับซีซั่นนี้นอกจากเกมรุกที่เสียเซบาสเตียนแอนเดอร์สันนะครับที่บาดเจ็บต้องพักกันนะครับเกมรับช่วงหลังก็เปราะมากขึ้นครับแต่วันนี้ครับอย่างน้อยได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับซึ่งถือว่าเป็นทีมที่ผีเข้าผีออกครับขาดความแน่นอนเกมรุกอาจจะดุดันนะครับแต่ปัญหาหลักคือทีมเวิร์กแล้วก็เกมรับที่ค่อนข้างแย่ครับคู่นี้ครับผมมองว่าเป็นบอลสูสีครับสามารถออกได้ทั้ง3หน้ากำแพงครับเปิดมาให้ที่หญิงชราครับเป็นต่อ 0.25 คุณครับเชียร์2หน้าของทางเจ้าถิ่นครับมองว่าวันนี้แพ้บ้านจะมี1แต้มในบ้านติดมือได้เป็นอย่างน้อยเชียร์บอลรองเชียร์โคโลนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่างลีดครับเปิดบ้านพบกับไบรตันนะครับลีดยังเป็นทีมที่ฟอร์มการเล่นขาดความแน่นอนครับเกมรุกอาจจะดุดันนะครับแต่เกมรับยังเปราะอยู่นะครับวันนี้ครับเจอกับทางไบรตันซึ่งอันดับครับอาจจะเป็นรองครับแล้วก็เป็นทีมที่ชนะยากนะครับแต่อย่างไรครับไบรตันเป็นทีมที่ระบบทีมของทางกุนซือแกรมพอตเตอร์นะครับเป็นทีมที่เรียกว่าเล่นเกมรับโอเคครับแล้วก็การครองเกมการ pressing เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างสูสีครับกำแพงมาเปิดมาให้ที่ลีดครับเป็นต่อที่ 0.5 อย่างที่ได้ไปนะครับว่าลีดเนี่ยเป็นบอลที่สวยแต่ลูกจูบไม่หอมนะครับเจอกับบอลที่มีความเกี่ยวมากขึ้นนะครับอย่างไบรตันดูแล้วคู่นี้ครับโอกาสลงเอยด้วยการเสมอมีสูงเชียร์บอลรองครับมองว่าวันนี้ไบรตันจะไม่แพ้กลับออกมานะครับวันนี้ครับ3ทีมในคลิปนี้ฟุตบอลคือวันเสาร์เชียร์ฮอฟเฟนไฮม์เชียร์โคโลญและเชียร์ไบรตันนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ